ขอสอบถามเป็นความรู้ครับ ในกรณีที่เราทำคลิปเกี่ยวกับให้ความรู้ลงใน TikTok หรือทำคลิปต่างๆ จนมีผู้ติดตามเยอะ ผมอยากทราบว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากการมีผู้ติดตามเยอะใน TikTok ครับ โอเคครับ ผมขออธิบายอย่างนี้ก่อนว่าการที่คุณทำช่องของตัวเองให้มีผู้ติดตามเยอะๆนะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram นะครับ หรือว่า TikTok เองก็ตามเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่คุณครอบครองพื้นที่ทำเลดีๆ ที่มีคนมาเดินเยอะๆ ยิ่งช่องของคุณเนี่ยมีคนติดตามมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็เหมือนกับการที่คุณน่ะครอบครองพื้นที่ทำเลทองที่มันเป็นทำเลดีๆ มากขึ้นเท่านั้นครับ ทีเนี้ย step ต่อไปคือแล้วเราจะทำธุรกิจอะไรในพื้นที่ทำเลทองที่เราครอบครองล่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องคิดต่อและทำให้เป็นโมเดลธุรกิจนะครับ คือคุณลองคิดถึง เซเว่น อีเลฟเว่น ไว้อะคือ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเขาทำพื้นที่ใช่ไหม แล้วก็ทำให้มีคนเดินเยอะๆ มีลูกค้าเข้าร้านเยอะๆ มีคนเดินผ่านเยอะๆ ทีเนี้ยเราก็จะมีอำนาจครับ อำนาจในการขายแล้วก็อำนาจในการต่อรอง ซึ่งสิ่งที่ผมทำมานะ สามอย่างที่ผมทำมาส่วนส่วนใหญ่เนี่ย อย่างที่หนึ่งเลยคือ ผมจะเอาสินค้าของคนอื่นเนี่ยมาขายในช่องของตัวเองในเพจของตัวเองก่อนไปติดต่อนู่นนี่นั่นครับ เราเอาผู้ติดตามเราบอกเฮ้ยเรามีผู้ติดตามเท่านี้นะ เดี๋ยวเราช่วยขายของของเขาให้ไหมนะครับ ซึ่งพอเราเอาของของเขามาขายเนี่ยเราก็เก็บ จี พี ครับเห็นไหมเซเว่นเขาเก็บ จี พี ใช่ไหมผมก็เก็บ จี พี ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่สินค้าแล้วแต่ว่าสินค้าตัวนั้นมีโครงสร้างต้นทุนและกำไรยังไงนะครับ ทีเนี้ยการที่คุณทำแบบนี้คุณไม่ต้องสต็อก คุณไม่ต้องเสี่ยงนึกออกไหมถ้าขายได้คุณก็กำไร ถ้าขายไม่ได้ คุณก็ไม่เสียหาย เพราะคุณไม่ได้เป็นคนลงทุน ไม่ได้เป็นคนผลิต ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะโอ้โห ผมทำเงินได้เยอะมาก ทีเนี้ยข้อที่สอง พอคุณขายสินค้าของคนอื่นเสร็จปุ๊บ คุณเป็นคนขายใช่ไหม คุณก็จะมีหลังบ้านมี Data เก็บข้อมูลเอาไว้ครับว่า เฮ้ย สินค้าตัวไหนขายดี สินค้าตัวไหนขายไม่ดี สินค้าตัวไหนลูกค้าชอบ สินค้าตัวไหนลูกค้าไม่ชอบ ทีเนี้ยพอคุณรู้ได้ใช่ไหม คุณก็ทำสินค้าของตัวเองออกมาขาย โดยผ่านข้อมูลที่คุณเก็บเอาไว้เหมือนเซเว่นน่ะ เอาของคนอื่นมาขายก่อน พอเห็นของใครขายดีก็เอาสินค้าของตัวเองเนี่ยนะครับทำออกมา <laughs> แล้วก็มาวางขายแทน นึกออกไหม ซึ่งมันไม่เสี่ยงเพราะว่าอะไร คุณสามารถทำสินค้าที่ลูกค้าซื้อแน่ๆ นึกออกไหม ไม่ใช่แบบโยนหินถามทางแล้วก็เดาๆเอาทำสินค้าขึ้นมาลูกค้าซื้อหรือไม่ซื้อก็ไม่รู้นะ ไปไปวัดดวงกันอีกที ซึ่งพอคุณทำแบบเนี้ย เฮ้ย ลูกค้าซื้อแน่ๆไง คุณกำไรแน่ๆคือผมทำเงินจากสองวิธีแรกเนี่ยเยอะมากและที่สำคัญคือไม่เคยขาดทุนเลยนะครับ <laughs> ข้อแรกเอาสินค้าของคนอื่นมาขายขายไม่ได้เราไม่ขาดทุนครับ ข้อที่สองเราทำสินค้าที่มันขายได้แน่ๆไง ทีเนี้ยข้อที่สามคือการโฆษณาการรับโฆษณาหมายความว่ายังไง เหมือนเซเว่นนะครับ ใครอยากจะโฆษณา อยากจะขึ้นป้าย อยากจะขึ้นตรงไหน จ่ายเงินมา แล้วเดี๋ยวเราจะโฆษณาให้รีวิวให้เหมือนกันครับ เราก็รับโฆษณารับรีวิวสินค้าของคนอื่นให้ โดยการให้เขาเนี่ยจ่ายค่าโฆษณามานะครับ ซึ่ง บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยผมก็ทำเงินได้เยอะเหมือนกันแต่ไม่เท่ากับสองแบบแรกนะครับ เพราะว่าโฆษณาเนี่ยผมไม่ค่อยรับ ผมขายของเนี่ยง่ายกว่านะครับ สรุปคือถ้าคุณทำช่องให้มีคนติดตามเยอะเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่คุณมีพื้นที่ทำเลทอง ซึ่งคุณจะทำรายได้ได้สามทาง หนึ่ง ขายสินค้าของคนอื่นและเก็บ จี พี สอง คือขายสินค้าของตัวเอง และสามคือ รับโฆษณานะครับ ทีเนี้ยการที่คุณจะทำสามอย่างนี้ได้อะคุณจะต้องมีสามทักษะ หนึ่ง คือทักษะด้านการตลาดด้านคอนเทนต์นะครับสองคือทักษะด้านธุรกิจ คุณต้องมีทักษะการเจรจาการคิดโมเดลธุรกิจ สาม คือทักษะการขาย ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนะสำหรับผมนะคือการขาย เพราะว่าอะไรธุรกิจทุกอย่างเริ่มต้นจากการขาย คุณต้องขายของให้ได้ก่อน ขายคอนเทนต์ให้ได้ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยทำคอนเทนต์ให้คนติดตามได้ครับทำกระแสนู่นนี่นั่นทำทำได้ แต่ทำเงินไม่ได้ครับ เพราะว่าขายของไม่เป็นนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า ทั้งสามอย่างที่ผมพูดมาตอนแรกเนี่ยคุณต้องใช้ทักษะการขายมาเลยขายสินค้าของคนอื่นก็ต้องขายของ ขายสินค้าของตัวเองก็ต้องขายของ ขายโฆษณาก็ต้องขายของ ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้คุณอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่สอนการขายนะครับ ผู้เขียนคือเอลเมอร์นะครับวิเวอร์ เป็นนักขายมือทอง นักขายมือโปรเลยแหละ อันดับต้นๆของอเมริกาเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือโบราณนะ เป็นหนังสือการขายที่ คนเขียนคือ original สุดๆอ่ะ หนังสือเล่มอื่นๆนะหนังสือการขายที่มันออกมายุคใหม่ๆเนี่ยผมอ่านมาเยอะแล้ว ผมพบว่าเขาก็เอาแก่นมาจากคนนี้แหละ เพราะคนนี้คืออาจารย์นะคือคนนี้คืออาจารย์ของอาจารย์คือ original อะครับ ซึ่ง การเขียนของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เยอะเห็นไหม ก็ไม่ได้เป็นหนังสือที่แบบเนื้อหาเยอะเพราะว่าคนโบราณเนี่ยเขาไม่ได้อ้อมโลกอ่ะเขาเขียนตรงๆเน้นๆเนื้อเนื้อคุณหยิบและจับไปใช้ได้เลย ที่สำคัญเขาเอามาแปลไทย พอแปลไทยปุ๊บคนแปลเนี่ยเก่งมากๆ แปลเป็นจริตคนไทยอ่ะแปลเป็นภาษาเราอ่ะแปลเป็นภาษาไทยอ่ะภาษาที่แบบเราอ่านได้ง่ายมาก ซึ่งบอกเลยว่าเล่มนี้มันเป็นหนังสือการขายแบบไม่ขายอ่ะมันไม่ใช่มาการขายตรงๆแบบแบบยัดเยียดแต่มันคือการขายคือการยั่วให้ลูกค้าอยากและมาขอซื้อจากเราเองนะครับซึ่งผมใช้หนังสือเล่มนี้มาตลอดสองปีในการขายนะครับบอกเลยว่ามันเจ๋งมากๆเนี่ยเห็นไหมผมโน้ตไว้เต็มเลยนะครับแล้วก็หนังสือเล่มนี้ทำให้ผมสามารถที่จะขายของได้ได้หลายล้านบาทนะครับไลฟ์ทีนึงเนี่ยได้เงินเป็นล้านก็ใช้เทคนิคจากหนังสือเล่มนี้ครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะทำเงินจากการทำช่องได้ไม่อยากเป็นคนที่แบบทำช่องคนติดตามเยอะแล้วก็ไส้แห้งเนี่ยผมแนะนำคุณต้องอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าหนังสือ Tested Selling นะเดชคัมภีร์ลับนักขายนอกตำรา ถ้าใครอยากได้นะทักไลน์มาหาผมได้นะครับที่ แอทไซน์ SamoungLai แล้วก็พิมพ์คำว่า ok1 ในไลน์ได้เลย หรือเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของผมแล้วจะมีลิงก์ไลน์นะครับก็จิ้มลิงก์ได้เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า ok หนึ่ง นะครับหนังสือเล่มนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับใครอยากได้เนี่ยบอกเลยมีจำนวนจำกัดนะรู้สึกว่าเหลืออยู่ประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด เล่มนะครับตอนนี้จะหมดแล้วแล้วก็ถ้าหมดแล้วก็ต้องรอล็อตใหม่ประมาณสองสัปดาห์อาจจะช้าหน่อยนะครับใครอยากได้ก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเค ก็หวังว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเจ้าของคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆท่านด้วย เพราะว่าการที่เราทำช่องทำคอนเทนต์เนี่ยเราไม่ได้ต้องการแค่มีผู้ติดตามเยอะอย่างเดียว เราต้องหาเงินจากมันได้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเราก็จะทำได้ไม่นานครับ พอมันไม่มีเงินอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะท้อแล้วก็โอ้ไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ